สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมนะครับ ปารีสบุกไปเสมอกับลอริยองนะครับ1-1นะครับ ก็เราต้องมาพูดกันถึงรูปเกมกันหน่อยแล้ววันนี้แบบ ไปดูกันที่ line up กันก่อนเลยครับ line up ในวันนี้นะครับพอร์ตก็จัดมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับ แต่เวลาบุกหรือเล่นจริงเนี่ยก็จะเป็น 4-2-2-2 เนาะแต่เรามาดูตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับ ตัวผู้เล่น 3 กองหน้าของเราก็จะมีดิมารี อิคาร์ดี้ เมสซี่นะครับ เป็น 3 กองหน้าอาร์เจนไตน์นะครับ ส่วน 3 กองกลางของเราก็จะมีกานาเก เฮเลล่า ไวนาดุมนะครับ ส่วน back four ของเราก็จะมีนูโน่ แมนเดส ทิมเมมเบ้ มาควินยอส ฮาคิมี่ แล้วก็ผู้รักษาประตูของเราก็จะเป็นเคเลอร์นาวาสนะครับ โอ้โห รูปเกมในวันนี้ต้องพูดแบบนี้ครับ เราบุกเขายับเลยนะครับ เราแบบว่าพับสนามบุกแล้วทางฝั่งลอริยองเนี่ยก็มีหน้าที่แค่กูโยนไกลโยนยาวอย่างเดียว แล้วก็ให้กองหน้าเนี่ยวิ่งไปรับบอลนะครับ มันก็จะมีแค่นี้ครับ ให้กองหน้าวิ่งไปโอ้โห จังหวะของเราเนี่ยบุกอะดูไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะครับ คือบุกไปเนี่ยมีให้ลุ้นอยู่ไม่กี่ลูกนะ มีอยู่ลูกหนึ่งที่เมสซี่รับบอลมาแล้วเหมือนบอลเด้งแล้วเมสซี่ก็เลือกที่จะ volley เข้าไปเนาะ แต่ว่าชนเสานะครับ อีกนิดเดียวเกือบเข้าแล้วเสียดายนะครับ ส่วนอีกครั้งหนึ่งก็จะมีตอนที่อิคาร์ดี้เนาะ อิคาร์ดี้โหม่งพลาดแล้วบอลหลุดไปทางดิมาเรีย ดิมาเรียก็จะยิงนะครับ ก็ยิงแบบไปไหนก็ไม่รู้อะครับวันนี้โอ้โหผมแบบหงุดหงิดมากนะครับในช่วงครึ่งแรกก็คือเราทำอะไรเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรยังไม่เท่าไหร่นะ เราจะโดนเขาอีกนะครับเขาสวนมาแต่ละดอกเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากๆ แล้วด้วยความที่หลายๆอย่างเนี่ยผมมานั่งดูนะเว้ยอันนี้ผมพูดจากความรู้สึกผมนะผมตอนแรกผมนั่งคิดแล้วเอ๊ะหรือว่าเมสซี่ไม่เหมาะกับแผนพอสหรือว่าเมสซี่ไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของพอสตั้งแต่แรกเพราะเพียงแค่ว่าประธานสโมสรเนี่ยต้องการให้เมสซี่เข้ามาอยู่ในทีมเฉยๆแล้วมันไม่ได้เข้ากับแผนของพอสผมมีความรู้สึกแบบนี้แล้วนะตอนนี้ตอนผมคิดมาสักพักแล้วแต่ผมเริ่มมีความรู้สึกว่ามันอาจจะจริงแล้วล่ะเพราะว่าผมสังเกตหลายๆจังหวะผมรู้สึกเหมือนเมสซี่กลายเป็นส่วนเกินแล้วผมก็ยังงงอยู่ว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยไม่มีใครเลือกที่จะฝากบอลกับเมสซี่ได้เลยนะครับมีแต่จะฝากก็ตอนต่อเมื่อกูไม่มีทางที่จะไปแล้วกูเลยส่งให้มึงอะแค่นั้นเองนะครับในช่วงครึ่งแรกผมดูแล้วผมหงุดหงิดมากแล้วพอมานาทีที่40กว่าเราก็โดนไป1ประตูนะครับลูกยิงแบบสวยจัดนะครับทีมฝั่งเขาคือเล่นดีจัดนะครับ จังหวะที่เขาได้อะประตูอะคือดีเลยเล่นดีเลยแต่พอทีมเราเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับในช่วงครึ่งแรกเดี๋ยวเราไปดูสถิติครึ่งแรกกันซะหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นทั้ง2ครึ่งเลยสถิติครึ่งแรกนะครับเราไปดูนะครับเราครองบอลถึง 81% นะครับฝั่งเขาครองได้แค่ 19-20% ใช่ไหมครับเรายิงเนี่ยไปเนี่ย6ครั้งนะครับไม่เข้ากรอบเลยนะครับส่วนฝั่งเขาเนี่ยยิงไป11เข้ากรอบ4มันเป็นอะไรที่โอ้โหนี่ปารีสเหรอนั่นทีมอันดับ19นะเว้ยคือทำไมแพ้ทางขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับเดี๋ยวเราไปพูดกันถึงครึ่งหลังกันซะหน่อยในส่วนของครึ่งหลังอันนี้ผมยอมรับเลยผมดูประมาณครึ่งชั่วโมงอะแล้วผมก็หลับๆตื่นๆแล้วผมแบบเซ็งกับการนั่งดูบอลแบบครั้งนี้มากนะครับแล้วก็เราก็มาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่91เนาะก็เป็นอิคาร์ดี้นะครับทำประตูเข้าไปนะครับแล้วก็ต้องขอพูดอีกครั้งหนึ่งเรื่องลิโอเนลเมสซี่นะครับก็คือ เมสซี่แทบจะไม่ได้บอลเลยเมสซี่ไม่ได้เป็นคนพาเกมไม่ได้เป็นคนบัญชาเกมอะไรเลยนะครับเมสซี่แทบไม่ได้รับตำแหน่งอะไรเลยนะครับเหมือนเอาไปยืนเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้คนในทีมเหรอคือผมมองว่าพอสแม่งคือ พูดก่อนในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็เริ่มที่จะเปลี่ยนตัวนะครับเอานูโน่แมนเดสออกน่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเอารามอสเข้ามาแทนนะครับคือยืนตอนแรกๆอ่ะรามอสก็ยังยืนตำแหน่งได้ไม่ค่อยดีนะครับเมสซี่ก็ยังเล่นแบบว่าคือไม่ได้รับบอลอะไรเลยครับคือผมนั่งมองเนี่ยผมไม่ได้อคติกับเพราะผมไม่ได้มองว่าเมสซี่ต้องได้รับบอลมากที่สุดในทีมนะแต่อันเนี้ยคือไม่ได้รับบอลเลยอ่ะถ้าเมสซี่ไม่วิ่งลงมารับแบบสุดทางเลยอ่ะนั่นน่ะเมสซี่ก็จะไม่ได้บอลนะครับคือบางทีผมนั่งมองไว้ดิมาเรียได้รับบอลมาเงี้ยถ้าเมสซี่ยืนอยู่ตรงขวาแต่เมสซี่ไม่ส่งเมสซี่นะปกติดิมาเรียต้องส่งไปทางขวาแต่เมสซี่ดิมาเรียไม่ส่งให้เมสซี่นะครับพอเมสซี่มายืนตรงกลางดิมาเรียส่งไปทางขวาไปให้ฮาคิมี่แทนคือผมมองว่าอะไรวะทำไมทีอย่างงี้มึงไม่ส่งวะทั้งที่เมสซี่นะครับพอได้รับบอลหรืออะไรเงี้ยบอลที่ออกจากเท้าเรโอเนลเมสซี่เนี่ยมีลุ้นมากที่สุดในทีมแล้วนะครับในคืนนี้คนอื่นแทบจะไม่มีลุ้นนะครับนูโน่แมนเดสช่วงครึ่งแรกเนี่ยเปิดติดเปิดติด วิ่งไปริมเส้นเปิดติดเปิดติดอยู่ไงฮะมีฮากิมี่เปิดดีอยู่ลูกเดียวนะครับ นอกนั้นฮากิมี่ก็ติดนะครับเลี้ยงไปฮากิมี่ก็ส่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับส่งไปไวนาดุมไวนาดุมก็ทำอะไรไม่ได้ส่งไปที่ใครอีกส่งไปที่เอเรล่าเอเรล่าก็มีหน้าที่วิ่งลงไปรับอย่างเดียวนะครับแทบจะไม่มีผลอะไรกับเกมเลยด้วยซ้ำนะครับวันนี้ส่วนกองหลังของเราวันนี้เอาโอเคกันดีมากนะครับวันนี้ก็ถือว่ากันได้ดีอยู่แต่ก็มีจุดพลาดจนเสียประตูเนาะ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับวันนั้นจังหวะนั้นมันไม่ได้เป็นจังหวะที่เขาหลุดเดี่ยวด้วยนะครับมันเป็นจังหวะที่เขาก็ทำเกมมานี่แหละก็คือเขาก็พยายามบุกเข้ามาเขายิงจากนอกกรอบเขตโทษด้วยนะลูกนั้นนะครับแล้วทางเราเนี่ยพูดแล้วมันช้ำใจนะทุกคนคือมันนั่งดูคือเสียใจตรงที่แบบทำไมวะทำไมการที่มึงจะส่งให้เลโอเนลเมสซี่คนที่สามารถเป็น playmaker ที่ดีที่สุดณตอนนี้ของทีมทำไมมึงไม่ทำวะแล้วยิ่งพอเปลี่ยนครึ่งหลังเนี่ยผมแม่งยิ่งสงสัยว่าอ้าวนึกว่าจะเปลี่ยนแล้วนึกว่าจะยอมที่จะเลือกที่จะส่งให้เลโอเนลเมสซี่แล้วเพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเพราะมันบุกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นแบบกูก็บุกไม่ได้กูก็ไม่ส่งให้เมสซี่อยู่งั้นนะกูจะดื้อแบบทุกคนเคยดูเรื่องขุนพันธ์ไหมที่พี่น้อยอ่ะเขาเล่นบทอันนั้นอ่ะแล้วเขาพูดว่ากูอยู่ได้ก็อะไรไม่ต้องมีมึงอย่างเงี้ยความรู้สึกนั้นเลยเว้ยคือแบบทีมกูอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเมสซี่เว้ยเราจะไม่พึ่งเมสซี่น่ะผมเลยมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอชอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะได้เลโอเนลเมสซี่มาอยู่ในทีมแต่ในเมื่อประธานสโมสรเลือกที่จะเซ็นเลโอเนลเมสซี่เข้าทีมมาเขาก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้เพราะว่าทางบอร์ดหรืออะไรหลายๆอย่างเงี้ยเพราะผมฟังข่าวมาเขาบอกว่าคนที่เป็นโค้ชของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ต้องได้รับคำสั่งจากบอร์ดเหมือนบอร์ดก็แอบคุมทีมด้วยเล็กน้อยอาจจะไม่ได้แบบคุมทีมแบบตามความรู้สึกตัวเองตามใจตัวเอง 100% ครับเขาก็เลย แบบยังไงอะ คือเหมือนเอาเมสซี่มายืนอยู่เฉยๆในทีมแบบว่าทำอะไรก็ทำไปนะถ้าบอลมาถึงก็ทำไปแล้วกันแต่ถ้าบอลไม่ถึงก็อย่างนั้นแหละคือแบบผมไม่รู้นะคือผมดูบาร์เซโลนามาคือบอลปกติมันไปอยู่ที่เมสซี่แล้วมันพอออกจากเท้าเมสซี่มันมีโอกาสที่จะทำประตูได้มันมีโอกาสที่จะชนะได้เขาเป็น game changer ได้แต่พอมาอยู่ที่นี่เขาไม่ได้เป็น game changer เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับคือแบบมีหน้าที่เยืนยืนเหมือนจะไล่บอลอ่ะขอมือเรียกบอลก็ไม่ให้กูไม่ส่งกูจะไม่ส่งยังไงกูก็จะไม่ส่งดิมาเรียนี่ก็เหมือนกันนะผมแม่งเมื่อคืนผมฝันเลยผมจะเล่าให้ฟังผมฝันเลยผมฝันว่าผมไปเจอเมสซี่ผมถามเมสซี่ถ้าแล้วในทีมอันนี้ผมไม่ได้อำด้วยผมพูดจริงผมคิดผมดูจนผมฝันนะผมถามว่า เมสซี่ครับทำไม เนี่ยผมถามหน่อยผมอยากรู้ว่าทำไมทีมถึงไม่ส่งบอลให้เนี่ยทุกคนคิดดูผมเก็บไปฝันนะผมไม่ได้ตอแหลเลยนะผมพูดความจริงว่าผมเก็บไปฝันจริงๆผมเก็บไปฝันเลยว่าผมยังแบบเอาการ์ดที่ผมซื้อในเมสซี่มาไปให้เขาเซ็นแล้วผมฝันผมว่าผมไปคุยกับไอ้ราฟ รังนิกด้วยว่าทำไมไม่มาปารีสอะไรเงี้ยผมฝันถึงขนาดนั้นอ่ะผมไปคุยกับเมสซี่เลยว่าทำไมถึงแบบคนในทีมถึงไม่ส่งบอลให้นะครับเมสซี่เขาก็ผมก็ไม่รู้เงี้ยทุกคนที่ดูผมฝันแล้วเมสซี่ก็ตอบผมไม่ได้ซึ่งมันน่าจะเป็นระบบทางความคิดของผมอะที่แบบว่าผมยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมคนในทีมถึงไม่เลือกส่งให้เมสซี่วะแล้วจังหวะที่ส่งอะที่ผมเล่าให้ฟังคือจังหวะที่ส่งอะคือแม่งเป็นจังหวะที่เขาไม่สามารถเอาบอลไปไหนได้แล้วอะนั่นน่ะคือจะส่งยัดเข้าหาเมสซี่แล้วพอเมสซี่ได้รับบอลบอลมันก็ต้องเสียแล้ววันนี้ไม่รู้เป็นหาอะไรเก็บบอลไว้กับตัวนานๆไม่ได้จะมาเล่นติกิตะกะอะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้คือได้บอลปุ๊บกูส่งกูวิ่งกูเร็วจะทำเกมเร็วอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับทั้งที่ตัวนักเตะที่วิ่งเร็วๆก็ไม่มีนะครับวันนี้เอ็มบัปเป้ก็ไม่ลงแวร์รัตติก็ไม่มีการที่จะพักบอลกับไว้กับใครสักคนหนึ่งอย่างเมสซี่อย่างเงี้ยทำไมไม่เลือกทำถูกป่ะ ในเมื่อถ้าวันนี้เกมคุณไม่มีนักเตะที่สามารถมีความเร็วได้เท่าเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยคุณก็ควรเปลี่ยนมาเล่นเกมช้าไหมแต่วันนี้แม่งเล่นเกมเร็วมากนะครับในช่วง10นาทีแรกเล่นเกมเร็วจัดเลยเผลอๆความจริง20นาทีด้วยซ้ำนะโหเล่นเกมเร็วจัดเลยแล้วมาเล่นเป็น 4-2-2-2 ด้วยซ้ำนะครับ เมสซี่ดันเข้าไปยืนตรงกลางในช่วง10นาทีแรกนะครับสุดท้ายเมสซี่ก็ต้องมายืนปีกขวาแล้วสุดท้ายเมสซี่ก็ต้องลงมาเล่นเป็นกลางที่อยู่ตรงกลางต่ำของแทบจะติดกองหลังนะครับถ้าเมสซี่ไม่ยืนติดกองหลังเนี่ยเมสซี่ไม่มีทางได้บอลเลยผมนั่งดูเนี่ยผมกล้าพูดเลยอ่ะวันเนี้ยเมสซี่ได้บอลไม่ถึง60ครั้งประมาณเนี้ยเฉลี่ยอยู่60ครั้งไปหาดูได้นะครับแล้วผมจะสงสัยมากพอสมึงเป็นอะไรมึงมีนักเตะขนาดเนี้ยมึงแพ้ลอริยองเนี่ยนะมึงเป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพแล้วนะเว้ยอันนี้คือแบบรู้สึก fail มากนะครับนั่งดูแล้วรู้สึก fail มากจนผมหลับเลยแฟนผมยังทักมาถามว่าไม่ดูแล้วเหรออะไรเงี้ยผมไม่ไหวแล้วง่วงคือดูแล้วง่วงดูแล้วผิดหวังแล้วดูแล้วเราเซ็งนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยคือวันที่เลโอเนลเมสซี่ครบรอบ9ปีที่ทำสถิติทำลายสถิติ91ประตูใช่ไหมแล้วดูวันนี้ดิสิ่งที่เมสซี่ได้รับจากทีมนี้เขาเป็นนักเตะขนาดไหน7บัลลงดอร์แต่แบบคือยังไงวะคือ คือมันเหมือนแบบกลัวเด่นอะความรู้สึกผมแม่งเริ่มมีแล้วเว้ยตอนแรกผมไม่อยากคิดอะไรแบบนี้แบบกลัวเมสซี่เด่นว่ะกลัวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอาจจะมีแล้วไอ้คนในทีมเนี่ยนะครับ ยิ่งตัวดิมาเรียเนี่ยผมสงสัยมากว่าในทีมชาติมึงไม่เป็นอย่างนี้เลยดิมาเรียในทีมชาติมึงพยายามจะส่งให้หาเมสซี่ตลอดแต่ทีเนี้ยพอมาอยู่ในทีมมึงเลือกที่จะยิงเองมึงเลือกที่จะทำเองมึงเลือกที่จะทำเองทุกอย่างนะครับ ก็อาจจะมีผลอาจจะมีส่วนที่อาจจะเลือกทำเองเพราะว่าดิมาเรียต้องเปลี่ยนเป็นตัวสำรองหลังจากเลโอเนลเมสซี่เข้ามาอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นะครับแล้วพอเดี๋ยวพอกลับมาเล่นทีมชาติเดี๋ยวผมจะเอานัดทีมชาติมาพูดว่าดิมาเรียมันส่งหาเมสซี่ไหมคอยดูนะครับพอเนี้ยไปอยู่ในทีมอ่ะทุกคนแม่งผมเห็นอ่ะส่งไปอยู่นั่นแหละไวนาดุมอ่ะส่งไปทำหาอะไรอ่ะส่งไปทำไมนูโน่เมนเดสอ่ะมันเก่งเกมรับนะเว้ยเมนเดสอ่ะทุกคนรู้ใช่ปะมันไม่ได้เก่งเกมรุกเลยแม่งวิ่งไปเปิดติดเปิดติดผมเห็นเมสซี่นะรับบอลมาโอ้โหเพื่อนยืนติดติดขัดเมสซี่แม่งส่งนู่นไกลไปหาเพื่อนสุดท้ายวิ่งทำเกมได้เป็นอย่างนี้ตลอดแต่มึงไม่ส่งกันมึงเป็นอะไรนะครับแล้วพอสมึงไม่แก้เกมมึงไม่คุยกับนักเตะครึ่งหลังอะหรือมึงคุยกับเขาไม่ได้มึงบอกดิเอ้ยส่งบอลให้เมสซี่ดิเมสซี่จะได้ทำเกมมึงไม่พูดทำไมมันเป็นอะไรวะ มันไม่ใช่นัดแรกนะเว้ยที่ต้องมาพูดแบบนี้ผมบ่นแม่งแทบจะทุกนัดคือมึงไม่เคยดูเมสซี่เล่นที่บาร์เซโลนาเหรอขอยืมคำพูดน้องซัมเมอร์หน่อยไม่เคยดูเหรอเมสซี่ได้รับบอลเพื่อนแม่งขนาดกองหน้าแม่งยังไม่โหดอะกองหน้าทำประตูแทบไม่ได้ตอนอยู่บาร์เซโลนานะตอนนั้นอะกรีซมันน์อย่างเงี้ยตอนนั้นยังทำประตูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทำประตูไม่ค่อยได้อะ เขายังสามารถทำเกมจนทีมชนะหลายๆครั้งได้แต่เนี่ยรูปแบบตัวนักเตะตัวผู้เล่นอะดีกว่าบาร์เซโลนานะตอนนั้นอะทำไมวะทำไมถึงให้เมสซี่มาเป็นบัญชาเกมไม่ได้มึงเป็นอะไรพอสแม่งสุดสุดสุดจริงผมหงุดหงิดมากนะครับตอนนี้ผมยังอารมณ์เสียอยู่เลยนะครับ ก็วันนี้ครับรูปเกมก็ประมาณนี้นะโหก็เนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ ครึ่งหลังรวมสถิติทั้งหมดครองบอล 77% แต่ทำประตูไม่ได้นะครับ ยิงไป 17 ครั้งเข้ากรอบ 4 นะครับยิงเท่าเขาละแต่ฝั่งเขายิง 17 เข้ากรอบ 5 นะครับ โดนใบเหลืองไปคนละ 1 เนาะ แล้วก็โดนใบแดงด้วยนะครับรามอสแต่สุดท้ายก็ยังดีนะครับที่ตีเสมอได้ยังไม่เสียคะแนนถามว่ามันแย่ไหมสำหรับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงมันไม่แย่ครับต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเลยครับวันนี้เพราะอะไรเพราะวันนี้อยู่อันดับ 1 ห่างจากอันดับ 2 อยู่ 10 กว่าคะแนนมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเริ่มสะดุดแบบนี้เรื่อยๆนะครับระวังโดนแซงนะครับอันนี้ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นแฟนคลับเลโอเนลเมสซี่นะแล้วผมอ่ะก็ต้องเป็นแฟนคลับ PSG ด้วยไม่ใช่ว่าผมอยากให้เมสซี่เด่นที่สุดแต่ควรใช้เมสซี่ให้ดีกว่านี้ไหมคุณมีเมสซี่คุณควรใช้ให้ดีกว่านี้ไหมไก่ได้พลอยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันแบบนั้นเลยอ่ะมีของดีอยู่กับตัวแต่ใช้ไม่เป็นโหแม่งหงุดหงิดจัดเลยนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมบ่นเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่มาดูแล้วต้องการอารมณ์ช่วยกันอารมณ์เย็นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันร้อน <laughs> คือผมอาจจะไม่ใช่สายที่มานั่งแบบว่าทุกคนต้องใจเย็นนะไม่ครับลุยเลยนะครับยกเว้นถ้าใครที่จะมาแบบว่าด่านักเตะคนอื่นอะไรเงี้ยผมจะไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่แบบอย่างเช่นแบบบางคนมาด่าโรนัลโดอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าผมมองว่าเดี๋ยวมันเป็นสงครามกันเปล่าๆนะครับ เราอย่าไปอะไรเขาเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีอะไรมันๆแบบนี้นะครับ ถ้านัดไหนมันห่วยๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะด่าพอสนะครับ ช่องผมมันมีแบบว่าจุดเด่นคือติ่งเมสซี่ด่าพอสอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเนาะก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามแฟนเพจผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วก็ถ้ามันหาไม่เจอมัน search แล้วมันหาไม่เจอ ไปดูลิงก์นะครับด้านใต้ description นะครับ มันจะมีลิงก์ให้กดนะ ผมลงไว้แล้วเนาะก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับจากทางสปปลาว ทางกัมพูชาทางประเทศไทย หรือที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มาฟังหรือใครที่มาดูผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยเนาะหากใครถูกใจกดไลค์เลยครับ หรือกดแชร์ผมด้วยก็ได้นะ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ